ดาวอังคารเป็นดาวการงานของชาวกุมนะคะ โคจรย้ายวันที่ หก มิถุนายนเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะ ในรอบนี้จะเล็งลัคนาชาวกุมนะไปสัมพันธ์กับราหูที่เพิ่งโคจรย้ายนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มกราคม หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีกุมก็รับฟังเป็นแนวทางได้เช่นกัน หากสนใจเรื่องดวงดาวการพยากรณ์แบบไทยๆฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดาวอังคารนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องสังคมเพื่อนพี่น้องของชาวกุมนะคะที่ผ่านมาก็โคจร ยาวนานนะแล้วก็ไปสัมพันธ์กับภพอริด้วย เรียกว่าเป็นความไม่ปกติของดาวอังคารสำหรับในวันที่ หก มิถุนายนนะคะดาวการงานของชาวกุมก็โคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพปัตตนินะคะสำหรับภพเรือนนี้ก็อยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนชาวกุม ดังนั้นดาวอังคารก็โคจรเรียกว่าเล็งลัคนานั่นเองนะคะสำหรับดาวอังคารในรอบนี้นะคะก็จะมีกำลังเป็นปกตินะแล้วก็อยู่ในช่วง หก มิถุนายนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะดาวอังคารเมื่อย้ายก็จะไปสัมพันธ์กับราหูเรียกว่าเป็นคู่ธาตุลมเกิดขึ้นนะความเป็นคู่ธาตุมันก็คือการส่งเสริมนะคะดังนั้นชาวกุมถือว่าจะมีเรื่องของการได้รับการสนับสนุนเชิงการงานนะจากภพเรือนปัตตนินะคะซึ่งเป็นความหมายกลุ่มคนประเภทคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาเพศตรงข้ามนะช่วงนี้การงานก็อาจจะมีผู้ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะเป็นจังหวะการได้ลูกค้าหรือการจะเซ็นสัญญามีคอนแทคใหม่ๆเกิดขึ้นมักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงดังกล่าวนะเนื่องจากความที่เขาเป็นคู่ธาตุส่งเสริมนะคะเป็นช่วงที่เรื่องเดินทางก็มีบ่อยด้วยนะเนื่องจากความเป็นธาตุลมก็ทำให้เดินทางบ่อยนะคะมีเหตุอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะเนื่องจากหยิบจับทำหลายสิ่งหรือว่าการเดินทางไกลต่างชาติต่างจังหวัดต่างประเทศเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวได้สำหรับชาวกุมนะคะหากเจอคนที่ส่งเสริมคุยถูกคอเคมีตรงกันช่วงนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วนะเรียกว่าเป็นทั้งเรื่องงานการส่งเสริมหรือแม้แต่การคบหาเชิงความรักก็เป็นได้นะคะอย่างไรก็ตามความหมายในภพเรือนนี้เป็นได้ทั้งเรื่องคู่กรณีด้วยนะดังนั้นก็จะมีเหตุขัดแย้งได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะจังหวะมีปัญหาก็ลุกลามบานปลายได้ง่ายนะหรือแม้แต่หากมีคู่กรณีอยู่แล้วช่วงนี้ถือว่าจะไปกระตุ้นนะคะให้เกิดการแอคทีฟขึ้นมานะทำให้เรื่องคู่แข่งศัตรูก็ถือว่า จะมีความเกิดขึ้นรวดเร็วปุบปับฉับพลันเช่นเดียวกันดังนั้นการดำเนินชีวิตของชาวกุมในช่วงดังกล่าวถือว่าต้องมีสติใจเย็นๆนะคะเป็นความหมายเรื่องสังคมนะคะดังนั้นงานประเภทกลุ่มทีมนะก็ส่งผลให้ชาวกุมก็จะมีความคืบหน้านะคะหากมีปัญหากลุ่มทีมเพื่อนหรือพี่น้องมาก่อนในเชิงความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็จะมีจังหวะ ปรับความเข้าใจได้นะเวลาดีก็ดีขึ้นมาปุบปับฉับพลันนะคะมีเหตุคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องกลุ่มหมู่คณะนะหรือชักนำพาไปสู่เรื่องงานผลประโยชน์จากเรื่องคนใกล้ตัวคนในแวดวงได้ สำหรับในข้อต่อมานะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรออกจากภพเรือนพันธุนะคะ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะด้วยมาตรฐานราชาโชคในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ความเป็นราชาโชคของดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ดังนั้นมันก็จะสัมพันธ์กับชาวกุมนะในเชิงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนะคะ ได้ผู้สนับสนุนที่มีศักยภาพนะ บางครั้งก็หมายถึงลูกค้าดีๆนะคะ คนมีเงินมีงบประมาณต่างๆนะ มาพูดคุยเชิงการงานการค้าหรือมาสนับสนุนได้นะคะ ช่วงนี้คู่ครองอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ เรียกว่าคุยกันแล้วก็มีโปรเจกต์เรื่องหาเงินเรื่องผลประโยชน์หรือแม้แต่ทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น มีจังหวะเรื่องของการก่อเกิดริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เนื่องจากดาวไปเป็นราชาโชคในภพเรือนปุตตะ ดังนั้นก็หมายถึงงานใหม่ๆ การไปประมูลต่างๆ ชนะคู่แข่งนะคะ หรือได้โอกาสทางการแย่งชิงประมูลแข่งขันสอบคัดเลือกต่างๆ ที่ชาวกุมก็มีโอกาสเอาชนะคู่แข่งในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะ เรื่องโชคดีโชคเฮงมีความเป็นเกษตร ช่วงนี้จึงมักได้ลาภจากเรื่องคำพูดนะ บางทีก็เป็นติดต่อประสานงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นเงินเป็นทองได้ หรือว่ายื่นเรื่องวิ่งเต้นต่างๆ ก็มีโชคมีดวงนะ ทำให้ชาวกุมก็อาจจะได้เงินจากเรื่องการสื่อสารคำพูดนะคะ ในทุกรูปแบบ ได้อุปกรณ์การสื่อสารใหม่ๆนะคะ หรือเป็นช่วงที่หากอยากได้อุปกรณ์เชิงเทคโนโลยีต่างๆ ความทันสมัยใช้อุปกรณ์เหล่านี้หากินก็จะเป็นช่วงที่อาจจะได้ของดีราคาถูกนะคะ เล็งอะไรไว้ช่วงนี้อาจจะได้มาโดยง่ายนะ หรือเป็นเหตุให้เรามีข้าวของใหม่ๆมาใช้ในเชิงการงานขยับขยายธุรกิจนะคะ ดาวหลายดวงของชาวกุมนะคะ ไปรวมกันอยู่ในภพปุตตะช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะ ถือว่ามีโชคดีโชคเฮงโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ เนื่องจากกลุ่มนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นช่วงนี้จะมีทั้งโอกาสโชคดีเชิงเงินทองการงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหาความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะ รับที่ผ่านมานะคะ ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูในเรือนการเงินนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรย้ายออกเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะ ก็ไปส่งผลดีนะคะ กับเรื่องการคบหาช่วงนี้อาจจะเป็นการคบหาเพื่อมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ พบปะพบเจอเพื่อนสังคมใหม่ๆนะ แต่ก็จะมีลักษณะความสัมพันธ์แบบเฉพาะกิจนะคะ เช่นร่วมกันทำงานหาผลประโยชน์นะ แล้วก็แยกย้ายไปนะคะเรื่องเงินเงินทองทองรายจ่ายความรั่วไหลดีขึ้นนะ เนื่องจากดาวศุกร์แยกออกจากดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูที่อยู่ในเรือนการเงินในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องราวมุมมองเชิงดวงดาวที่ชาวกุมนะคะ ก็ต้องมีบางจุดนะที่รับฟังไว้เพื่อเตือนใจระมัดระวังเนื่องจากดาวก็มีสองมุมเสมอนะคะ ดาวคู่ธาตุลมช่วงนี้นะคะ จะทำให้ชาวกุมก็กระตุ้นนะเรื่องการคิดอ่านตัดสินใจนะคะเรียกว่าเป็นความหุนหันพลันแล่นตัดสินใจใดๆก็เอาเร็วเอาด่วนนะ ทำให้ชาวกุมก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องราวหลายๆอย่างด้วยความรอบคอบคิดหลายๆครั้งนะคะ เป็นช่วงที่ดาววินาศอยู่ในภพเรือนการเงิน ช่วงนี้จะมีเงินทองแบบคาดไม่ถึงเข้ามานะคะ โชคดีแบบเร็วๆด่วนๆ หรือว่า งานไม่คาดคิดบางครั้งมาร่วมกับการเดินทางไกลนะทำให้ชาวกุมก็มีจังหวะเงินฟลุกๆเข้ามานะคะดาวที่สำคัญช่วงนี้นะคะที่ทำให้ชาวกุมเหน็ดเหนื่อยนะคะหรือทำหลายสิ่งเนี่ยบางทีมันไม่สำเร็จในครั้งแรกเนื่องจากดาวพระเกตยังคงครอบคลุมชีวิตของชาวกุมในช่วงนี้ในภพอรินะคะมันเป็นความกระตุ้นของดาวดวงนี้นะคะที่ทำให้หลายสิ่งมันจะเริ่มต้นด้วยความขลุกขลักนะหรือทำไปแก้ไปบางทีมีความเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนื่องด้วยทำหลายครั้งนะเนื่องจากมันอาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกนะคะเป็นจังหวะที่มักจะกระตุ้นให้เกิดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะเรียกว่าดาวพระเกตจะมักทำให้ชาวกุมรีบร้อนนะคะสิ่งที่มาให้ทำไม่ว่าจะเป็นลาภผลการงานก็มักมีเวลาให้เตรียมตัวน้อยหรือเรื่องด่วนๆรีบๆนะมันก็จะมาสัมพันธ์กับชีวิตในช่วงนี้ได้นะคะกับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะเมื่อดาวอังคารโคจรเล็งลัคนานะคะเรื่องราวเรี่ยวแรงกำลังก็มีเหตุให้ชาวกุมลุกขึ้นมาหยิบจับทำอะไรที่จริงจังมากขึ้นในช่วงนี้นะคะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายท้อแท้เบื่อเซ็งบ้างนะหรือเรี่ยวแรงไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ถือว่าดาวอังคารมีกำลังดีขึ้นนะคะก็ทำให้เราลุกขึ้นมาทำสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะไม่ว่าสิ่งที่อยากทำการงานที่เราต้องแอคทีฟและไม่มีใครทำแทนได้นะคะเป็นช่วง หก มิถุนายนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะที่บางทีก็เจอคนแปลกๆคนหัวร้อนนะคนใจร้อนลูกค้าที่พูดจาห้วนๆตรงไปตรงมาเกินไปก็ทำให้ชาวกุมนะคะได้ฝึกความอดกลั้นอดทนนะคะช่วงนี้พูดคุยกับเรื่องคู่ครองปรึกษาหารือหุ้นส่วนต่างๆถือว่าก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะก็มีแนวโน้มสำเร็จได้ในขณะเดียวกันเรื่องราวความขลุกขลักรอบตัวก็มีปะปนไปด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกุมนะก็ขอให้ได้โชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองผู้อุปถัมภ์คนช่วยเหลือจากดาวราชาโชคนะคะและดาวคู่ธาตุลมนะก็ขอให้พัดพาเรื่องโชคลาภโชคดีมาสู่ชาวกุมในช่วงนี้แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวของชาวกุมในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ